สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องครับ สวัสดีเช้าวันเสาร์ครับ เสาร์นี้ผมอยู่ตลาดนัดเสาร์วันเสาร์บ้านนาเจริญ อำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับ พาพี่น้องมารอเบิ่งบรรยากาศการค้าการขายทางนี้ครับผมบ่ได้มาหลายเสาร์แล้วครับท่านนี้
แล้วเขาก็มาย่างอีก
เดี๋ยวมาเบิ่งว่ามีหยังกินแหน่ครับมื้อนี้ครับมีหยังขายแหน่
ทอดอีกน้อยหนึง
ไปรอนำกันครับพี่น้องครับ
กรอบก็กินเลยแล้วก็หิวข้าว
ปลารสงาม
แต่ว่ามันสุกบอกความหมายกินแต่ตัวมันแห้ง ตัวมันเหลือง
ๆต้นปลา
ทอดน้ำมันอ่อนๆปีนขึ้นแล้วก็เอาโลด
ปลาขาวได้นะครับปลาอย่างนี้
ปลาขาวจ้ะ
ปลาขาวครับพี่น้องครับปลาเนี่ยอ่อน
ปลาขาวปลายอน
เพิ่นขายโลจังใดครับปลาขาวท่าน
โล200
โลละ200ได้ครับ
ไม่ได้หรอก
มีปลาขาวปลาเขียวงามๆครับท่านนี้ครับ
เอาไก่นี่จะไปดีสื่อบ่สื่อ
ไปเดี๋ยวเฮาย่างเลาะเข้าไปข้างในนำกันครับวันนี้บรรยากาศที่ว่าคึกคักนะครับผมมาสายในจังน้อยครับอากาศมันเย็นมาเนี่ย อุณหภูมิอยู่14องศาครับ อันนี้จะเป็นผักเป็นมัน เป็นผักเป็นมันแก้วครับท่านนี้ครับ ปาดหน่อยๆหน่อยๆนี่มาเก่งแต่คุณ อยู่กระเทียมมาส่ง มากับแม่เพิ่น
ใส่ตาตีสี่ใส่เพิ่นน่ะ ผมของคืนจะตีสี่
เก่งขนาดนั้นคุณตำรวจ ทางนี้เป็นห่านเนื้อร่อนครับ ปลาย่อนปลาเอือบ เนื้อร่อนมื้อนี้บ่มีเขียด เขียดบ่มีมีแต่บักขามหวานนี่แม่ <laughs> เขียดมันหนาวอีกแล้วครับ
ไม่หลายวันนี้
ของบ่ค่อยหลายครับมื้อนี้อากาศมันเย็นน้ำนะครับช่วงนี้ มีบักขามหวาน โอ้บักม่วงนะ บักม่วงดิบ บักม่วงใหม่ๆเลย ให้เด็กหน่อยบ่ <laughs> ไปเลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับทางนี้ก็มีกุ้งฝอยมี กุ้ง มีเขียดที่กันนะครับ กุ้งฝอยหอยขม หลานนี่แม่เราก็มาขายปลาที่เก่านะครับท่านครับ
นี่
ปลาคอหน้าปลาดุกหน้า
โฆษณาให้หนูในเด้อ
<laughs> ราช่อนนา
นี่แม่โฆษณาร้านของเก่าให้ในเด้อทางนั้นเด้อ
ราช่อนนาปลาดุกนาได้ครับพี่น้องครับ
เปิดแล้วแม่ที่ต้นสัตว์ ครึ่งโล
เดี๋ยวเราไปเลาะเบิ่งน้ำกินน้ำกันครับพี่น้องครับ อากาศเย็นๆมาเนี่ย หนาวเสื้อแขนยาวสองตัวท่านได้ถอดอยู่ ใส่เสื้อกันหนาวสองตัวครับ กุ้งงามๆถุงละ20 บาทบ่ครับกุ้ง ถุงละ20 บาท กุ้งตัวใสๆ
นี่ก็เลยน้อง
นี่หยังครับ นี่หยังครับแม่น้อง งัวบ่ครับ
แม่นแม่น
โอ้ อ้อมน้องงัวครับพี่น้องเพิ่นขายจังไดล่ะครับ ถุงเท่าใดน่ะ
ถุงละ80 บาท
ถุงละ80 บาท
อ้อมน้องอ้อมน้องใหม่ๆห่อน
<laughs> อ้อมน้องงัวครับใหม่ๆ
เอาแบบผูกเนี่ย
ยังห่อนๆอยู่ ถุงละ80 บาทครับพี่น้องโอ้อยาก
ขายโอนจังไดล่ะนี่
เสื้อกันหนาวเสื้อแขนยาวก็มีนะครับพี่น้องครับตอนนี้ครับ
แกมึงหยัง
รอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับบรรยากาศก็ ถือว่าคึกคักคือเก่าเลยครับมื้อนี้ครับ เข้าไปข้างในครับมันอากาศมันเย็นนะมื้อนี้ ร้านแม่หน่อยมีบักหอยเดือคือเก่า
ตอนเดียวได้
บักหอยเดือครับ
ได้บ่หลายได้อาย20 บาท
ถุง50ตัวนี้ถุงละ100หลายหน่วยอยู่เด้อครับพี่น้องครับถุงละ50ถุงละ100โอ้ทางนี้มีปลาเอือบครับ
เอก 40
ปลาเอือบเป็นปลาขาว
เออ แม่น
ปลาขาวปลาขาวครับพี่น้องครับปลาเนื้ออ่อนเพิ่นเอามาเอือบ
เออ
ปลาขาวปลาขาว
เอาอยู่บ่ตอนนี้เอาอยู่บ่
เป็นปลาเนื้ออ่อนเด้อครับพี่น้องครับ <laughs> อ่ะผมมาเบิ่งห่านแม่หน่อยเพิ่นก็จะเป็นห่านของปลาแม่น้ำโขงคือกันนะครับ
นี่
นี่เป็นปลาเนื้ออ่อน
ขีดหนึ่ง
เป็นปลาขาวครับ ปลาขาวต้นนี้ปลาอหย่างบนหางแดงๆ ปลาเนื้ออ่อนครับวันนี้
อันนี้ได้ห่าง
ข้างนี้จะเป็นปลาโจก
โอ้ปานไหนแล้วจะบ่เอา
ปลาโจก โจกน้อยโจกใหญ่
ขีดละ10ตัวนี้มัน
เพิ่นเอาเกล็ดออกให้แล้วนะครับ อากาศมันเย็นดีๆนะครับ แอดหนาวกว่าหมู่หรือว่าจังไดก็บ่ฮู้เสื้อแขนยาวสองตัว <laughs> สองชั้นครับสองชั้นมานะ อุ้ยไข่มดแดงเรามาอีกแล้ว ทางนี้จะเป็นไก่ครับ ไก่บ้าน
ไอ้มดแดงกับเธอตรงเธอบ่ตรงเด้อ
<laughs> ไข่มดแดงก็เทื่อตรงเทื่อบ่ตรงเพิ่นว่าแม่ค้าก็ได้เพิ่นได้ก่อนหมู่เด้อครับไข่ตรงๆงามอยู่
แม่นอย่าได้คู่เสาผู้นี่ค่ะแต่ว่ามันเธอตรง้
โอ
เธอมันก็บ่ตรง
บางเทื่อมันก็บ่ตรงบ่ครับ
แม่น
ผมก็บ่ได้มาหลายเสาร์แล้ว
ตรงหมู่บ้านเนี่ยหั่นข้อยขายเบิดแล้วอันนี้ก็ไม่แย่ใหม่
<laughs> มันบ่ยากเนาะครับเนาะถ้าได้มันก็เพิ่นก็เอาโลดคือว่าล่ะยามนี้มันยัง นี่ได้ตรงๆแนวนี้ก็ถือว่างามแล้วครับ50 บาทบ่ครับ
แม่น
50 บาทเด้อครับพี่น้องครับ จักหน่อยนี่ล่ะมันสิตรงหลายบัด แม่นครับปีนี้ฝนบ่มาหยังวะ
แม่นมีแต่กินเลยฝน
มันมีแต่หนาวนี่ติ <laughs> มันมีแต่แดดแต่หนาว
แต่แดด
ต้นบ่ เลาะเบิ่งบรรยากาศนำกันครับไอ้นดมื้อนี้มีแต่ปลาแก้ว ปลาแก้วปลาแก้วโตงามๆ โตใสเลย ปลาแบบนี้เขาเอาไปเฮ็ดปลาร้าปลาแดกก็ได้เด้อ ทางนี้เป็นบักเขือ บักเขือหน่อย ถุงจักบาทครับบักเขือหน่อย เอาแน่นะครับ ฮะจะเอาหน่อยเด้อเอาบักมะละบ่ เอาบักมะละกับบักเขือครับ
จักบาท 10 บาท
บ่บักเขือก็เอาถุงหนึ่งหั่นล่ะ เอาอย่างละถุงครับ มะละก็10คือกันบ่ครับ10 บาท10 บาทครับพี่น้องครับ เขือนี่แซ่บๆเลยนี่ กัดเปาะๆนี่
เอาตัวนั้นละเอาตัวนั้นละ
<laughs> จักแนวใดดอกเนาะ
ให้น้ำจิ้ม
ได้ผักแล้วครับก็ก่อน แนวมันกินง่าย
20 30 ติดก็ได้
<laughs> ครับ ลองบรรยากาศนำกันครับพี่น้องครับ ทางนั้นเพิ่นห่มเมียงกันนะ ห่มเห็ดห่มหน่อไม้ครับทางนี้ เห็ดเห็ดเห็ด มีหน่อไม้สดมีเห็ดฟางด้วยครับพี่น้องครับทางนี้ครับ
ก็ได้ค่ะจ้า
<laughs> นั่งเหลือเครื่องหลายจนลุกบ่ได้ <laughs>
ครึ่งโลจ้า
เพิ่นขายโลจังใดล่ะครับ โลละ120 บาท <laughs> ขายโลละ120
นี่
ดอกน้อยดอกใหญ่มีเบิดครับของเอื้อยเรา
อ้าวเพราะว่าคนคือบ่จัก
โอ้ ลูกค้าเพิ่นก็หลายอยู่นะครับเนี่ยครับ ผมบ่ได้มาหลายเสาร์แล้วครับเสาร์นี้มาลองเบิ่งอยู่ก่อนมาเลาะเบิ่งอยู่ก่อน ทางนี้หน่อไม้ครับหน่อไม้สด แต่ว่ามื้อนี้เป็นแหนงบ่ครับเป็นแหนงเป็นหน่อน้อยเนาะ ใหญ่บ่ทันออกบ่ทันครับหน่อไม้ช่วง อากาศเย็นหลายครับพี่น้องครับต้นท่านจะเป็นผักบ้านนะครับผักบ้านผักหัวผักสวนผักหลายทุกตลาดอยู่ครับพี่น้องครับ ตลาดใดก็ผักนี่แหละหลายแห่ง ห่านอีแมงขายเห็ดบดยังมาคือเก่าเด้อครับยังมีคือเก่าเห็ดบด เห็ดบดเห็ดกระด้าง ทางนั้นเป็น ปลาแม่น้ำโขง <laughs> ปลาแม่น้ำโขงปลาแล่ให้แล้วครับทางนี้ แม่เราขายคือเก่า
เอามาแต่ของเกียง
ปลาโจกนะครับพี่น้องปลาโจกครับ
เอามาแต่สนุมานลูกชายก็อยู่พุ่น ลูกข่อยเอามาส่ง
บรรยากาศตลาดนี้ครับถือว่าคึกคักคือเก่าเลยครับพี่น้องครับ บ่ได้มาหลายเสาร์เราพาพี่น้องมาเราเบิ่งบรรยากาศทางนี้นำจักหน่อยครับ แดดก็จะมีน้ำหมกจักหน่อยเลยพี่น้องครับ ข้าวโพดใหม่ๆ ดอกกะหล่ำ ดอกบรอกโคลีคือดอกใหญ่ทั้งนี้ คือ
จ้าดอกพักแม่
มันใหญ่แท้
หมากกะหรี่หมากละ20 บาทครับ
บรอกโคลีใหญ่ๆนี่จักบาทครับ
20 บาทครับตัวนั้นคู่50 บาท
5 บาทเท่านั้นเด้อ อ๋อติโท
ตัวนี้20จ้ะแม่
ตัวนี้อยากได้เลย เอาไปผัดนะ นั่นเอาน้ำเจ้าเอาให้ยังบ่ เอาบรอกโคลีให้นะครับจักดอกนะ
หัวหนึ่งบ่ครับ
แม่นครับอันกะหล่ำใหญ่ๆหลายปานใดครับ
ตัวนี้30ตัวนี้40ครับ
โอ้ เลือกเอาไหม ดอกบักใหญ่แต่ว่าบ่แพงตัวนี้ ผมเราว่าแม่นหา60พุ่นแล้วว่าเดี๋ยว20 บาทเท่านั้น <laughs> ดอกบักใหญ่นี่ครับพี่น้องครับ
ครับเช้าเดียว
เช้าเดียวเช้าเดียวเท่านั้นเด้อครับ
ตั้งแต่หัวปีนั่น40 บาทครับ
โอ้ยสิแม่นนี่ครับคุณนะ โอ้ดอกบักใหญ่เลยครับพี่น้องครับ คำสอนขนาดเลย
จ้า
ตัวนี้จัง30 40ตัวนั้นคู่50บ่ป๊าดโธ่ คันแม่นแต่กี้หัวเดียวมันก็50เลย <laughs> ดอกบักใหญ่นะครับพี่น้องครับ ตอนซ่อนผักบ้านเฮาได้ช่วงนี้ครับราคาบ่แพง ไปเดี๋ยวเราเลาะเข้าไปเบิ่งข้างในนำกันครับ ผักหลายครับช่วงนี้ครับหลายแล้วราคาบ่แพงนำ ผักบ้านผักหัวผักสวนครับช่วงนี้ครับ ไปเดี๋ยวเราเลาะไปทางพุ่นนำกันครับตลาดก็จะยาวไปพุ่นละมอง ทางเหนือนะครับไปจดถนนฝั่งทิศเหนือเลย นี่ดอกฟักดอกบรอกโคลีนี่หลายดีนะครับ ผักบ้านเฮามันออกหลายครับช่วงนี้ครับอากาศเย็นผักออกหลาย ราคามันก็จะบ่แพงปานใดเนาะ โอ้ห่านปลาห่านอันนี้เพิ่นคือโพดซะ ร้านขายปลาครับทางนี้ครับพี่น้องครับ ปลาดุกปลาดุกโอ้ยข้างในครับ ปลาดุกบักหอยปลานิ่นครับท่าน เบิ่งลูกค้าเพิ่นไหม อ้าวโธ่ ขายดีว่ามันแจกเพิ่น ข้างในก็จะเป็นปลาคอ ปลาช่อน ย่างแล้วก็มีเด้อครับพี่น้องย่างแล้วเผาให้แล้ว บักขามหน่อยก็มี
12 ปี ตั้งแต่ข่อยพา
บักขามหน่อยอยากจักบาทแล้วนะ
20 บาทค่ะ
โอ้20 บาทเต็มถุง
ไปเมืองอุบลอยู่4 ปี
เบาเบาเบาครับพี่น้องครับเบิ่งนี่
ก็ได้กลับมาปี6 8 ปี
ก่อนกลมๆอ้อมล้อมแหลมๆ
เพราะว่าลูกเราเป็นครู มันก็ใครแน่
เพิ่นขายจังไดก็เบา50 บาทบ่หรือเท่าใดนะ60ถุงละ60 บาทครับพี่น้องครับ
ของหากินยากปีละเทื่อ
แต่ก่อนมันหาง่ายอยู่เด้เดี๋ยวนี้มันอยากบ่อยากมีแล้วน้ำบ้านเฮาก็ได้
บ่มี ถามเบิ่งผู้ใดหาเป็นแน่
มันมักอยู่น้ำกองขี้ควายเนาะตัวนี้ขี้งัวก็บ่มี
เอาเท่าไหร่คะ
เบา
อันนี้อันนึงอันนี้อันนึงนะ
เป็นจังไดเนาะบ่าวต้นกล้าคือเร่งเทเลอเทเลอเป็นหยังพุ่น บ่าวต้นกล้าครับช่วงวิธีบ้านนาคือ
สบายดีครับผมออกกันเนี้ยกล่องงาม
อิหยังไง
เฮ้ย
ผมล้อมแอมแลมนี่เคยเห็นอยู่บ่
เอ้า
เอาไปไหม
บ่แม่นนั่นบ่แม่นไข่บ่
<laughs>
ตะกี้แม่นปั้นแม่จักน้ำลายจักน้ำนี่ตะกี้แม่ปั้นไข่ตำกันนี่แม่แม่นแนวนั้นบ่
ตัวนี้มัน
เจ้าเอิ้นหยัง
ก็ไข่คือกันนั่นล่ะไข่เบ้า
เบ้าเบ้าเนาะเบ้า
<laughs> เบ้าครับพี่น้องครับมันอยู่น้ำขี้ควายนะครับ
แม่เอาไปเฮ็ดหยังกินแซ่บ
ขี้งัวบ่มีเด้
ออม
ออมแล้วว่ะ
นั่นอ้อมก็ได้แกงใส่หน่อไม้ก็ได้เด้
อาหารอีสาน ออมใส่นี่ก็ได้บ่นี่พักกันนี่
ใช่แล้ว
อ๋อ
เอาไปอ้อมไปแกงเบ้าครับพี่น้องครับถ้ามันเป็นนางถ้ามันเป็นนางนะมันจะแซ่บ
หากินยากอันนี้หากินยากตัวนี้ ปีละเทื่อ
ฮะ
สวยแม่ขายมัดจักบาทละครับเนี่ย มัดละ10 บาทบ่จะเอามัดหนึ่งบ่
เอาบ่ล่ะเอาไปให้พ่อบ่
เอาให้พ่อนำในเพียงมัดนะ
เอาสองเลยแม่
เอาสองมัดแบบนี้
เอาใส่คนละถุง
บักถั่ว ถั่วได้หลาย
ไปคนละหม้อ
มันเป็นคล้ายๆบักถั่วปีเนาะ แม่เราขาย มีหมักถั่วมีหมากมีหมากมีผู้ ของกินผู้เฒ่า
ของกินเพิ่นนั่นละ
<laughs> ของเกี่ยวผู้เฒ่าโอ้ยจันคูนนี่แม่ฝากเองใช่ไหมครับ ให้ลูกให้หลานแล้วเนาะฝากเนาะ สมัยใหญ่ผมอยู่เพิ่นก็ใส่แต่ผมได้ฝากให้แป้งแป้งอยู่หั่นแหละ
เออ
<laughs> มันเปลี่ยนแกนปานใดก็จำเอา
เออ ทำแล้วเว้ย
บรรยากาศมันถือว่าคึกคักอยู่เด้อครับพี่น้องครับที่รอตลาดมันก็จะยาวมาซอยทางเหนือพี่นะครับ ไปเดี๋ยวเราไปรอเบิ่งบรรยากาศนำกันครับ ของกินบ้านๆอาหารบ้านๆจะอยู่โซนทางนี้ก็มีเด้อครับพี่น้อง เลาะมาให้มันทั่วครับ เขียดอีโม เป็นเขียดบ้านเฮาได้เนื้อครับเนาะ
ได้บักขามไปยำได้นี่
เขียดบ้านเขียดนา
เอาได้บักขามไปยำได้นี่
<laughs> มีหอดในบ่ขาม
หอมจะได้นี่แซ่บจะได้เว้ยเจ้าของดอกมากินวะ
เขียวบ่มี <laughs> เขียวว่ามันคือผู้เฒ่าเด้อครับ
เจ้าของมากินเนาะ
เด็กน้อยซุมื้อ มีในบักขามนำเด้อครับพี่น้องนี่เอาไปขัวเนาะ
แม่นขัวแล้วโอ้ยแซ่บ
ไปขัวอากาศหนาวๆขัวหอมๆครับนั่งยำคันผู้ใดเขียวดีดอกว่า <laughs>
แซ่บ
แซ่บอยู่ครับสมัยตะกี้ก็มักยำอยู่ ทางนี้เป็นของบ้านเฮาเด้อครับเป็นของบ้านอาหารบ้านๆของกินบ้านเฮาเป็นผักบ้านๆครับทางนี้ครับ
ใส่ถุงเดียวกันตัวข่อยซื้อเดียว
<laughs> ไป หลายอย่างหลายแนวอยู่ครับแนวอยากแนวกินตามฤดูกาลเนาะ
มันก็ให้อยู่บ่ว่าได้ แต่มันแน่นอนล่ะคันบ่หยอกมันจะซื้อบ่มี
สายเนี่ยจักหน่อยก็ยังอากาศเย็นคือเก่าเด้อครับพี่น้องครับ มาโซนทางนี้ก็ของบ่หลายคือฝั่งประตูทางเข้าฝั่งทิศตะวันออกเด้อครับพี่น้องครับทางนั้นของป่าอาหารตามฤดูกาลนี่จะหลาย ข้าวจี่ฮ้อนๆ <laughs> กับบรรยากาศอากาศเย็นๆกับข้าวจี่ นี่ผักพวกดอกบรอกโคลีดอกอันนี้หลายไหม
ดอกละ20 บาทจ้ากองเป็นกอง50 บาท
ดอกละ20 บาทกองละ50 บาทนะครับ3 ดอก50 ครับ
มาได้เอาเห็ด จะหมดแล้วนะคะ
คือ แล้วแต่เนาะมันหลายๆราคาเนาะ ของเฮาแบกจนเซ่ เลือกเบิ่งเอาได้อครับพี่น้องครับการย่างตลาดเฮาก็ต้องย่างไปเรื่อยๆครับก่อน หาเบิ่งเพราะว่ามันก็หลายอย่างหลายราคาครับ หม่องเพิ่นรับมาก็จะแพงแหน่จักหน่อยถ้าเพิ่นปลูกเองก็จะถูกแหน่จักหน่อยเนาะครับเนาะ นี่แหละครับเพิ่นก็จะขายออกมาสุดถนนทางนี้ละ
น้ำผักโทรบอกอ๋อพี่บอกคือเจ้าแน่น้ำผักเด้อ
น้ำผักบ่ครับใช่แม่น้ำผักอยู่
น้ำผักน้ำผักกาดหินเน่านั่นล่ะ
น้ำผักบ่นี่ บ่ฮู้เพิ่นเฮ็ดจั่งใดกินบ่น้ำผัก
เฮ็ดแจ่วดิ
บ่เอาไปเฮ็ดแจ่ว
เอาไปตำแจ่ว
น้ำผัก
เทใส่
เพิ่นเอาไปเฮ็ดแจ่ว
ลวกผัก
ใส่พริกผงเนาะครับเนาะใส่พริกผงปรุงคล้ายๆแจ่วเฮาล่ะเนาะ เฮ็ดแจ่ว
แจ่วใส่บักกันมะขามส้มจักหน่อยใส่
ธรรมดา
อันอิหยังก็ผักหอม นั่นนะผักชีหอม
ครับ
ตำลงใส่กัน
ผู้เพิ่นเคยกินเพิ่นก็ว่าแซ่บได้แล้วเนาะ
ใบมะกรูด
วัยรุ่นรุ่นใหม่กินบ่เป็นครับพี่น้องครับ อู้นครับบรรยากาศข้างในเพิ่น คึกคักอยู่เด้อครับพี่น้องครับ บรรยากาศตลาดเช้านะ เอื้อยละ <laughs> อีหยังคือว่าจังซั่นครับ เขาจี้ใหม่โอ้ เพิ่นเลี้ยงให้ลูกค้าที่นั่นลูกค้าเพิ่นหลาย อย่างบ่ทันลูกค้า <laughs> ผมว่าบ่ได้ไปทางตลาดบัดมาเดียจักเทื่อครับทาง บ่ได้ไปนานแล้วเขาจี้เราย่างอยู่ทางนี้นะครับปิ้งอยู่ทางร้อนๆ ไฟมันแห้งเพิ่นเร่งให้ลูกค้า เอาเท่าใส่จักหน่อยแล้วครับนี่โอ้ยเป็นตาแซ่บอยู่นะครับพี่น้องครับ ข้าวจี่ฮ้อนๆกับบรรยากาศอากาศเย็นๆ
นั่นยุก
<laughs>
บ่ทานตัวนี้นั่น
ถ่านมันกาดี ครับนี่ก็เป็นบรรยากาศการค้าการขายตลาดนัดเช้ามื้อนี้ครับตลาดนัดเช้า บ้านนาเจริญ ตำบลคำป้อมอำเภอเขมราฐจังหวัดอุบลราชธานีครับคึกคักคือเก่าครับตลาดนัดบ้านเฮา